สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ รถราคาถูกผ่อนสบายด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะ สาวก Honda ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda CR-V นะคะ 2.0 ได้เป็นตัว S นะคะ ปี 2013-2014 คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบกระจังหน้าโครเมียมนะคะ3เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5291 นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้ง2ดวงนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของคราบที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะคันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ในแม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะนี่ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะในส่วนของแม็กนะคะ คุณลูกค้าจะมีการขัดทำความสะอาดในส่วนของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า เป็นกระจกของ Honda เลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของมือจับด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ มาดูแล้วว่าพันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ให้อยู่ตรงด้านหลังอีก 2 จุดนะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้า ขอบด้านหลังของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ โลโก้นะคะจะเป็น Honda ทะเบียนนี้เลยนะคะ 5291 นะคะ เป็นรุ่น CR-V นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.0S นะคะ คุณลูกค้าสีขาวบอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพิงจำไม่ผิดนะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคะ คุณลูกค้ารถ SUV 5 ที่นั่งราคาถูกผ่อนสบายสีขาว ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะสำหรับ Honda CR-V นะคะ 2.0S นะคะ ปี 2013-2014 คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถปีนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเลยนะคะอย่างเช่นขับฟรี 90 วันนะคะ คุณลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะ ขับไปเลยค่ะ ฟรีๆเลย 3 เดือนนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานกันเลยนะคะ มีกุญแจมาให้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ก็กุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ มีหัวอีโคมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมนะคะคันนี้นะเขาติดจอทัชสกรีนนะคะ เครื่องเล่นซีดีมาให้ด้วยนะคะแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า และยังไม่พอที่ตรงกลางนี่เลยเขามีที่วางแก้วน้ำให้ถึง3ใบกันเลยทีเดียวนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะในส่วนของเบาะนะคะ จะมีการปรับสภาพการใช้งานให้กับลูกค้านะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อย่างที่พิงแจ้งเบื้องต้นเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ คุณลูกค้าจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมนะคะ สีดำกระดุมนะคะ คุณลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในสีดำนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันบ้างนะคะ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้า จอนี่เลยเขาติดจอเสริมมาให้นะคะ คุณลูกค้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กนะคะ บอกเลยว่า คุ้มใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะเขามีมาให้นี่เลยนะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ มีจอ Android มาให้อีกต่างหาก นี่เลยนะคะ สามารถฟังเพลงนะคะ คุณลูกค้านี่เสียงดังฟังชัดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลดระดับเสียงได้นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ หรือเปลี่ยนวิทยุก็ได้นะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะ แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับโลโก้เขาเลยเป็นโลโก้ Honda นะคะ คุณลูกค้ามีจอ Android ที่เขาติดเสริมมาให้ด้วยนะคะกล้องถอยหลังก็มีให้นะคะ คุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟนี่นะคะเป็นช่องใส่แว่นตามาให้นะคะ ไฟติดทุกดวงใช้งานได้ตามปกติ นะคะ มีม่านบังแดดทุกอย่างครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอเขามีบันไดราวบันไดเล็กๆนะคะ ให้กับลูกค้าเหยียบด้วย มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังเช่นเดียวกันยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางเลยนะคะสำหรับรถครอบครัว5ที่นั่งของเราคันนี้นะคะ เป็นรถ SUV นะคะ มีที่พิงแขนนะคะ มาให้ด้วยใส่แก้วน้ำอีกแอร์หลังให้อีก2ตัวเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารมาให้อีกนะคะ ไฟตรงกลาง ไฟเก๋งตรงกลาง ติดใช้งานได้ปกตินะคะ คุณลูกค้าจะเปิดให้นี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแบบนี้นะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีนะคะ คุณในส่วนของเบาะจะมีการปรับสภาพการใช้งานให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะสำหรับออปชั่นคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีก นิดนึงนะคะ เขาสามารถพับเบาะในส่วนของผู้โดยสารแบบนี้ได้ นะคะ นี่เลยนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนี่เลยนะคะ คุณลูกค้ามีพื้นที่กว้างขวาง นะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ เป็นรถที่มีภายในกว้างขวางมากๆนะคะ คุณลูกค้า กว้างขวางมากนะคะสำหรับคันนี้นะมีไฟส่องสินค้าด้านบนมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอเดี๋ยวดูอุปกรณ์ของเขา มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะถุงเครื่องมือต่างๆ แม่แรงต่างๆ อยู่ครบเลยนะคะ มีถาดรองสินค้ามาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ายางได้เป็นยางเดิมๆนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนี่เลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็โช้คนะคะ ได้เป็นโช้คเดิมๆ นะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายแล้วก็กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ 5291 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ SUV 5 ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าตามหาจะพาครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลนะคะ นี่เลยก็แนะนำตัว CR-V ให้กับคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้บอดี้เดิมๆเลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูใน
สังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตจุกยางนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยรอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ ภายในห้องเครื่อง นะคะ ยังไม่มีการปรับสภาพการใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ คุณลูกค้ามี warranty จากบริษัทอีก 30 วันด้วยนะคะ หลังการขายนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปและมีการเช็คแบตเตอรี่แอร์ไฟ น้ำมันนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถ SUV รถครอบครัวรถ 5 ที่นั่งนะคะ วันนี้พิงมารีวิวแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Honda CR-V นะคะ 2.0S ปี 2013-2014 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 489,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ